สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้าไทยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการโหลดนะครับเกมเกมนี้นะครับจาก App Store ของต่างประเทศนะครับ เกมนี้นะครับคือเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับ ทางเกมนี้เขาออกในคอมมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งเกมมือถือเนี่ยกำลังจะเข้าไทยนะ แต่ว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็เปิดให้เล่นกันแล้วแหละ ล่าสุดก็มีอัปเดตต่างๆ ใช้ gyro ได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือ shooting นะครับ ก็คือเกมยิง Battle Royale ที่น่าจับตามองที่สุดในเกมมือถือณตอนนี้เลยนะครับ ด้วยระบบเกมต่างๆ ที่ผมเคยไปลองเล่นในคอมมาเนี่ย ถือว่าแบบดีจัดเลยนะสำหรับเกมเกมนี้คือเป็นเกมที่เราสามารถแต่งปืนได้แบบอิสระ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปลองเล่นนะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนโหลดเกมเกมนี้กันนะครับ ทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ มากมายนะครับ เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ จะมาสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าโหลดยังไงนะสำหรับ iPhone นะครับผม ผมลบไปแล้ว ตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ App Store ก่อนนะครับ ซึ่งตอนแรกอะ App Store ของพวกเราอะจะเป็นภูมิภาคประเทศไทยใช่ไหมครับ ให้เราเข้าไปที่อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่นี่นะครับ ตรงอีเมลเราเลย โอเค เมื่อได้อีเมลแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ประเภทและภูมิภาคนะครับ แล้วให้เราหาออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียเลย โอเค นี่ครับออสเตรเลียอยู่ล่างๆนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ในเมื่อเราเข้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดยินยอมนะครับ ยินยอมไปก่อน ต่อไปครับ อันนี้มันจะให้เราใส่พวกที่อยู่นะครับ แล้วก็การชำระเงินนะครับ การชำระเงินนะครับ เราเลือก none ไปเลยนะครับ ก็คือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลของเราปกตินะครับ อันนี้คือ street คือถนนนะครับ เราใส่มั่วไปเลยครับ นี่ครับ คุณผู้ชมสามารถใส่ตามผมได้เลยนะครับ postcode นะครับ อันนี้นะครับ ก็ผมเคยใส่อันเนี้ย พอดีผมมีญาติอยู่ออสเตรเลียนะครับ ก็คือผมก็เลยถามเบื้องต้นว่าไอ้ postcode เนี่ย มันต้องใส่ยังไงบ้าง แต่ว่าไอ้พวก street ถนนอะไรเนี่ยเราสามารถมั่วได้นะแต่ postcode อะเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ คือแบบต้องมีจริงอะประมาณนั้น city อันนี้ก็ ใส่ไป state นะครับ อันนี้ก็คือเอาแรกเลยแล้วกันง่ายๆครับ New South Wales นะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็นี่ครับ ใส่มั่วๆไปเลยครับ 4562513 โอเค ประมาณนี้เราก็ถัดไปครับ จะมาดูว่าผ่านหรือเปล่านะฮะรอสักครู่นะครับ อ้าว อ๋อ ผมลืมไป postcode มันต้องใส่ 4 ตัวหรือเปล่าวะจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น 4 ตัวนะ เดี๋ยวลองดูว่าผ่านไหม ผ่าน ต้องเป็น 4 ตัวนะครับ ผมลืมไป ผมไปใส่แบบ Postcode ของบ้านตัวเอง <laughs> โอเคครับผม ก็นี่ครับเสร็จแล้วเราก็อันนี้ก็คือเราอ่ะจะเข้ามาที่ store ของออสเตรเลียแล้วครับผมลืมบอกไป postcode ก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดหาเกมนะครับ แล้วก็หาว่า Call of Duty เลยนะครับ Call of Duty ตอนแรกนะครับ ผมเคยกดค้นหา Call of Duty ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เคยโหลดที่ Warzone เนี่ย แล้วผมกดโหลดเข้าไปปุ๊บ store มันเด้งเว้ย ผมก็เอ๊ะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรวะ ผมแนะนำให้เข้าอันนี้นะครับ Call of Duty Mobile นะครับ ซึ่งผมก็เคยลองทำมาแล้วแล้วผมก็โหลดได้นะ เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กดเข้าไปที่นี่ครับ ชื่อผู้พัฒนานะครับ จะอยู่ข้างล่างของชื่อเกมเนี่ย ไอ้ multiplayer อะไรเนี่ย กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมี Warzone ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็กดโหลดได้เลยครับถ้าเกิดเคยโหลดแล้วเนี่ย มันก็จะเร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยโหลดก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูความสวยงามของเกมเกมนี้นะครับ ว่าจะแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะโหลด patch กันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราโหลด patch กันเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราก็โหลด patch กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่กดเนี่ย กดไปเลย agree ไป ผมลืมบอกไปว่าเวลาเราเปลี่ยนเป็น store ออสเตรเลียใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนกลับเป็น store ไทยอ่ะ มันก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ปกตินะ คือแบบ เอ้ย เราโหลดมาแล้วเนี่ย เราจะเล่น store ไทย มันก็จะเล่นปกติได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมจะบอกวิธีเปลี่ยนกลับเป็น store ไทยด้วยนะครับ โอเคครับผมวิธีที่เราจะเปลี่ยนกลับเป็น store ไทยนะครับ ก็คือเราจะทำเหมือนเดิมนะ เหมือนที่เราเปลี่ยนเป็นออสเตรเลีย แค่เราไปเลือกเป็นประเทศไทยเหมือนเดิม โอเคครับ ก็ให้เราเข้าที่อีเมลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก country region นะครับ นี่ครับ ประเทศไทยนะฮะ ไทยแลนด์ ไป จบครับ ตอนนี้เราก็ ใส่ข้อมูลอะไรของเราทั่วไปให้เสร็จนะครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ครับเราก็กลับมาที่ Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครไม่มี ID ของเกมเกมนี้นะครับ ก็ให้เรากดที่ข้างล่างเลยนะครับ เห็นไหมครับคำว่า sign up นะครับ อันนี้ก็คือการสมัครสมาชิกนะครับเนี่ย create new account สมัครก็ง่ายๆเลยนะฮะ ก็ทำตามนี้เลย มันก็ให้ใส่ email address นะครับ โอเค แล้วกด sign up ไปเลยครับผม Activision ID อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ผมลองใส่เป็นเหมือน ID ปกติไปก่อนดีกว่า โอเคเราก็ใส่ first name นะครับ ก็คือชื่อจริงนามสกุลเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามของคุณผู้ชมเลยนะ อย่าใส่ตามผมนะ อันนี้คนละชื่อนะครับ โอเค ลองกดเนี้ยดูครับ นี่ก็วันเกิดนะครับผม ตามปกติเลยเห็นปีเกิดไปคุณผู้ชมจะว่าผมแก่แล้วเปล่าวะเนี่ย ปีนี้ก็29นะ ก็นะครับ โอเคดี password นะครับผม โอเค ก็กดติ๊กๆไปนะครับ ส่วนนี้ก็มันน่าจะให้เราแบบว่า connected account อันนี้นะครับผมจะเลือก I don't have a network account นะครับ จะเป็นตัวอักษรสีฟ้าๆเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับ กดอันนั้นไปเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกอ่ะผมงงว่าผมสมัคร ID ถูกแล้วนะเว้ยทำไมมันเข้าเกมไม่ได้วะอ๋อมันคืออย่างงี้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาในการเข้าเกมไม่ได้นะครับผมก็ต้องแนะนำนะครับให้โหลดแอปนี้มานะครับผมเนี่ยครับ Gear Up Game Booster นะครับคือหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับให้เราค้นหาเกมนะครับก็คือ Call of Duty นี่นะครับ ให้เรากด boost เข้าไปนะครับสมมติว่าเรากด boost ไปแล้วนะครับมันจะขึ้นให้เลือกบราซิลออสเตรเลียนะครับให้เราเลือกที่ออสเตรเลียนะครับเพราะตอนนี้นะครับโซนไทยเขายังไม่ให้เปิดนะครับเราก็เลยต้องใช้ VPN นะครับในการมุดมาเล่นที่ออสเตรเลียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเซิร์ฟไทยเปิดแล้วเราก็จะสามารถเล่น ID นี้ได้ต่อไปเลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องสมัคร ID ใหม่นะ คือเข้าใจอย่างนี้ครับพอเรากด boost เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากดเปิดเกมนะครับ boost สำเร็จก็ได้ไปเปิดเกมแล้วก็คือไปเข้าเกมได้เลยนะครับแล้วก็จะเล่นได้ตามปกตินะฮะนี่นะครับที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีให้เลือกออสเตรเลียกับบราซิลนะครับให้เราเลือกออสเตรเลียนะครับผม โอเค ping ก็ประมาณ148มันก็เยอะอยู่นะเอาจริงอันนี้มันก็ให้ตอบคำถามทั่วไปนะครับโอเคนี่นะครับหน้าตาในเกมมันก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับเขาให้เรากดเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่เล่นนะจะให้ดูการตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือ control นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการโหลดกับการสมัคร ID ในการเข้าเกมนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะแบบมีปัญหาอาจจะมีแหลกบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดในโซนไทยเนาะโอเคแต่ว่ามันก็น่าจะ ไม่เท่าไหร่มั้ง <laughs> โอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊ก